สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ ในช่วงกำลังจะเข้าสู่ช่วงสิ้นปีนี้นะครับ ผมก็มีข่าวสารมาตรการต่างๆนะครับที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะมาตรการที่กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับในปี 65 นะครับ ก็คือจะได้ใช้สิทธิประโยชน์เนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย แล้วก็สำหรับวันนี้เลยนะครับ วันศุกร์ที่ 23 ก็เป็นวันที่มีกำหนดการสำคัญนะครับในเรื่องของมาตรการเกี่ยวกับ สวัสดิการแห่งรัฐที่มีการสมัครไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็คงจะพูดไปถึง ปีหน้านะครับ เมื่อเข้าสู่เดือนมกราคม 66 นะครับ มีมาตรการอะไรออกมาบ้างนะครับ โดยเฉพาะที่ครม.เพิ่งอนุมัติไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เรียกว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ มาเริ่มกันที่ เรื่องแรกก่อนนะครับ ก็คือข่าวด่วนนะครับจากกระทรวงการคลังสำหรับท่านใดที่ ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงเดือนกันยาและก็ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอแจ้งว่ากำหนดการในการตรวจสอบผลนะครับ ว่าท่านจะได้หรือไม่ได้สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็คือเดือนหน้านะครับ ประมาณกลางเดือนมกราคม 66 นะครับ เดี๋ยวจะมีการแจ้งวันที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราจะสามารถตรวจสอบผลได้วันที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนั้นก็สำหรับคนที่กำลังรอผลนะครับ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการแจ้งว่าให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนก่อน ว่าการลงทะเบียนนั้นสมบูรณ์หรือไม่นะครับ ซึ่ง มีประชาชนจำนวนมากเลยนะครับที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีการเปิดนะครับให้ท่านใดที่ไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนแล้วขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนี่ยมีโอกาสให้แก้ไขข้อมูลนะครับที่หน่วยลงทะเบียนนะครับ ก็มีการแก้ไขกันไป จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า เมื่อจบในช่วงของการแก้ไขข้อมูลก็มีอีกประมาณ จำนวนหนึ่งเลยนะครับที่แก้ไขข้อมูลแล้วแต่ว่าการลงทะเบียนก็ยังไม่เปลี่ยนสถานะเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับ ก็ยังติดค้างกันอยู่ประมาณ 1,300,000 คนนะครับ เมื่อเข้าสู่เดือนธันวาคมนะครับ ทางกระทรวงการคลังก็เลยได้มีการ ช่วยเหลือกลุ่มนี้ด้วยการมีการประกาศผลเพิ่มเติมนะครับ มีการตรวจสอบ ก็เขาเรียกว่าเป็นเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม แล้วก็มีการประกาศมาเมื่อ 2 วันก่อนนี้เองนะครับว่า ท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนไว้ แล้วยังขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ ให้ตรวจสอบผลอีกรอบหนึ่งนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ และถ้าหากว่าใครนะครับตรวจสอบแล้วเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่ผลการลงทะเบียนจะเปลี่ยนเป็นลงทะเบียนสมบูรณ์ ถ้าใครนะครับผลการลงทะเบียนเปลี่ยนเป็นลงทะเบียนสมบูรณ์ก็แปลว่าท่านก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นว่าท่านจะได้หรือไม่ได้สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็คือไปรอตรวจสอบผล นะครับในเดือนหน้าพร้อมๆกันกับทุกคนที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังติดว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์อีก กระทรวงการคลังให้เวลา 3 วันเท่านั้น ซึ่งจริงๆเริ่มตั้งแต่ 2 วันก่อนแล้ว และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ วันศุกร์ที่ 23 ธันวา ท่านใดที่ตรวจสอบผลนะครับการลงทะเบียนนะครับซึ่งการตรวจสอบผลเนี่ยตรวจได้ที่เว็บไซต์ที่ท่านใช้ลงทะเบียนนะครับ หรือจะตรวจสอบผลที่หน่วยลงทะเบียนที่หน่วยไหนก็ได้หน่วยลงทะเบียนก็จะมีกรุงไทยธกส.ออมสินคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยานะครับ ตรวจสอบผลนะครับถ้าหากว่าขึ้นว่าการลงทะเบียนยังไม่สมบูรณ์อีก ก็ให้ท่านไปตรวจสอบสาเหตุว่าทำไมถึงไม่สมบูรณ์ได้ที่ที่ว่าการอำเภอแล้วก็เขตกรุงเทพมหานครหรือสำนักงานเมืองพัทยาก็ได้นะครับเมื่อทราบสาเหตุแล้วนะครับ ท่านก็ต้องไปแก้ไขนะครับการแก้ไขนั้นท่านต้องรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่นะครับว่าจะให้แก้ไขอย่างไรซึ่ง ช่องทางการแก้ไขนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าท่านลงทะเบียนที่หน่วยงานไหน ใครลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนหน่วยงานไหนต้องกลับไปที่หน่วยลงทะเบียนเดิมในการแก้ไข แต่ถ้าใครลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ให้ไปหาหน่วยลงทะเบียนสักหน่วยหนึ่งหน่วยไหนก็ได้ในการแก้ไขข้อมูลเพราะว่าการแก้ไขข้อมูลเนี่ยต้องแก้ที่หน่วยรับลงทะเบียนเท่านั้นนะครับแก้ทางเว็บไซต์ไม่ได้ฉะนั้นก็ขอแจ้งครับสำหรับท่านใดที่ยังติดสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์อยู่หรือท่านใดที่ยังไม่ได้ตรวจสอบเลย รบกวนเข้าไปตรวจสอบนะครับวันนี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับโอกาสสุดท้ายจริงๆแล้วด้วยเพราะว่าเป็นการขยายเวลาให้นะครับ ให้เข้าไปตรวจสอบผลกันอีกสักรอบหนึ่งถ้าใครยังขึ้นว่าการลงทะเบียนยังไม่สมบูรณ์อีกนะครับลองติดต่อนะครับที่ว่าการอำเภอเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยาหาสาเหตุ และเมื่อทราบสาเหตุแล้วรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ในการกลับไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนเดิมถ้าใครลงทะเบียนที่อำเภออยู่แล้วก็อาจจะสะดวกหน่อยคือไปทั้งตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ไปแก้ไขข้อมูลได้ในที่เดียวเลยนะครับก็ขอแจ้งนะครับนี่คือโอกาสสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วสำหรับผู้ที่ยังขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับนี่คือข่าวแรกนะครับ สำหรับ อีกมาตรการหนึ่งนะครับที่ จะแจ้งนะครับก็คือว่า ในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังพูดถึงคนลงทะเบียนบัตรใหม่ทีนี้แล้วคนที่มีบัตรใบเก่าอยู่เดิมนะครับหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า ปีหน้านะครับมกราคม66นะครับ บัตรใบเก่ายังใช้ได้อยู่หรือไม่นะครับคำตอบก็คือว่าบัตรใบเก่านะครับ ไม่ว่าท่านจะลงทะเบียนบัตรใหม่หรือไม่ลงนะครับแต่คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าเนี่ย ยังใช้ได้นะครับในวันที่1มกราคมยังมีเงินเข้าตามปกติ นะครับวันที่1ก็เหมือนเดิมครับเงินซื้อของร้านธงฟ้า300 200นะครับเงินค่าแก๊สนะครับ3เดือนใช้ได้1ครั้งเงินค่าเดินทางอย่างละ500ก็คือสรุปก็คือเหมือนเดิมครับวันที่1เงินยังเข้าอยู่นะครับ1มกรานะครับ และ วันที่18มกราก็ยังเป็นค่าน้ำค่าไฟตามเงื่อนไขเดิมก็ยังเข้าอยู่นะครับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็วันที่22มกราก็ยังเข้าอยู่เหมือนเดิมสรุปก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคนที่มีบัตรใบเดิมนะครับ เดือนมกราคม66เงินยังเข้าทุกรายการตามปกติเหมือนเดือนธันวาคม65เลยนะครับนี่คือสำหรับคนที่ถือบัตรใบเก่าอยู่นะครับ ทีนี้เมื่อเข้าสู่ปีใหม่นะครับมกราคม66เนี่ย มันก็จะคาบเกี่ยวกันนะครับใครที่ลงทะเบียนบัตรรอบใหม่ไว้ก็ต้องได้เวลาไปตรวจสอบผลนะครับวิธีการตรวจสอบผลก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับเหมือนเดิมก็คือทางเว็บไซต์ก็ได้ที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้ ถ้าใครได้รับสิทธิ์ บัตรรอบใหม่นะครับ ถ้าใครได้รับสิทธิ์นะครับในช่วงมกราคม 66 จะมีการประกาศว่าใครที่ผ่านก็คือได้รับสิทธิ์เนี่ยจะต้องเอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารของรัฐ3ธนาคารก็คือกรุงไทยธกส.ออมสินเดี๋ยวจะมีการนัดแนะประกาศวันเวลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครไม่ผ่านเนี่ยก็ยังมีโอกาสสามารถอุทธรณ์ได้ด้วย นะครับฉะนั้นจะเห็นว่าบัตรรอบใหม่ประกาศผลมกราและ บัตรรอบใหม่นี้นะครับก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ประมาณเดือนกุมภาพันธ์66ก็หมายความว่าเราจะเห็นรอยต่อระหว่างบัตรเก่ากับสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับก็คือว่า เดือนมกราบัตรใบเก่ายังใช้ได้อยู่ในขณะเดียวกันบัตรใบใหม่นะครับบัตรรอบใหม่ก็ประกาศผลนะครับและเดือนกุมภาก็เปลี่ยนไปใช้สวัสดิการแห่งรัฐอันใหม่ที่เป็นบัตรประชาชนนะครับ ก็แปลว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าก็จะ สิ้นสุดลงก็แปลว่าใช้เดือนมกราคมเป็นเดือนสุดท้ายกุมภาพันธ์ทุกคนเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนหมด แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า นะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนใครที่มีบัตรเก่าหรือไม่มีนะครับบางคนอาจจะไม่ได้มีบัตรเก่าอยู่แล้วนะครับก็เริ่มต้นใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยบัตรประชาชนเลยในเดือนกุมภาพันธ์66แต่ถ้าใครมีบัตร ใบเก่าอยู่เดิมก็ต้องถามว่าท่านได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องไหม ถ้าท่านได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องท่านก็ต้องทิ้งบัตรใบเก่านะครับก็คือเลิกใช้บัตรใบเก่าเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทน แต่ถ้าใครที่ไม่เคยสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ ก็คือเริ่มต้นใช้บัตร สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยบัตรประชาชนเลยนั่นเองนะครับ นี่คือรอยต่อสำคัญนะครับของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าแล้วก็สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้มาพูดถึงในช่วงเดือนนี้เดือนธันวาคมมีมาตรการอะไรที่ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายบ้างนะครับ ก็ประกอบไปด้วยการลดเงินสมทบประกันสังคมม33กับ39ลดมา3เดือนแล้วนะครับเดือนธันวาเป็นเดือนสุดท้ายแล้วแล้วก็การลดค่าไฟครับบ้านไหนที่ใช้ไฟไม่เกิน500หน่วยบิลค่าไฟของท่านจะเขียนเลยครับว่าได้รับส่วนลดเท่าไหร่โดยไม่ต้องลงทะเบียนครับลดให้อัตโนมัติก็เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายเช่นเดียวกันฉะนั้นนี่คือมาตรการที่จะสิ้นสุดลง ในเดือนธันวาคมนี้นั่นเองนะครับทีนี้ ก็มาพูดถึง ของขวัญปีใหม่นะครับ ของขวัญปีใหม่ของกระทรวงการคลังนะครับ ลุ้นไปลุ้นมาสุดท้ายแล้วคนละครึ่งนะครับเฟส6ไม่มีนะครับท้ายที่สุดแล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหลังจากการประชุมครม.ก็บอกว่าไม่มีคนละครึ่งเฟส6เป็นของขวัญปีใหม่ และเท่านั้นยังไม่พอครับ จะไม่มีโครงการคนละครึ่งอีกต่อไปแล้วอีกด้วยนะครับฉะนั้นก็ถือว่า จบกันแล้วนะครับคนละครึ่งไม่ต้องพูดถึงกันอีกนั่นเองนะครับฉะนั้นของขวัญปีใหม่เมื่อไม่มีคนละครึ่งแล้วเหลืออะไรบ้างนะครับก็จะมี โครงการช้อปดีมีคืนนะครับ ช้อปดีมีคืนคืออะไรนะครับช้อปดีมีคืนคือเฉพาะคนที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีเงินได้ประจำปีนะครับ สามารถที่จะไปจับจ่ายใช้สอยกับร้านค้าที่ออกใบเสร็จใบกำกับภาษี ที่เป็นเขาเรียกว่าจดทะเบียน VAT นะครับแล้วก็ออกใบกำกับภาษีได้นะครับ ไปจับจ่ายในระหว่างวันที่ 1 มกราคม 66 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 66 นะครับยอดการใช้จ่ายทั้งหมด 40,000 บาท ซึ่งประกอบไปด้วยใบเสร็จธรรมดา 30,000 แล้วก็ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์อีก 10,000 นะครับ เก็บใบเสร็จนี้ไว้ทั้งหมดนะครับแล้วเอาไปประกอบการคำนวณภาษีเงินได้ประจำปีโดยเอา 40,000 นี้หักออกจากเงินได้ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะครับที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ นี่คือโครงการ ช้อปดีมีคืนซึ่งใครที่เคยใช้สิทธิ์มาตรการนี้อยู่แล้วก็น่าจะทราบนะครับเงื่อนไขในการใช้ซึ่งสินค้าอะไรใช้ได้อะไรที่ใช้สิทธิ์ไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนปี2ปีที่ผ่านมาเลยนะครับนี่คือโครงการที่เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับกระทรวงการคลังจริงๆมีมาตรการอื่นๆด้วยแต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงเช่นการลดภาษีน้ำมันเครื่องบินนะครับก็จะไปช่วยภาคการ สายการบินนะครับเกี่ยวกับธุรกิจการบินนะครับแล้วก็อาจจะไปช่วยทางอ้อมนะครับในเรื่องของต้นทุนต่างๆนะครับ และนอกจากนั้นยังมี ของขวัญปีใหม่ที่เกี่ยวข้องกับ ลูกค้าธนาคารของรัฐนะครับก็มีสิทธิประโยชน์นะครับต่างๆค่อนข้างเยอะพอสมควรเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับ สิทธิประโยชน์ต่างๆของธนาคารของรัฐว่าใครเป็นลูกค้าอยู่ใครชำระดีนะครับเป็นลูกหนี้ชั้นดีก็อาจจะมีรางวัลให้นะครับก็เดี๋ยวดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับ ส่วนการประกันราคาข้าวตอนนี้นะครับเป็นการประกาศ ส่วนต่างราคางวดที่10นะครับเมื่อช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมาและงวดที่11ถ้าหากว่าท่านใดกำลังรออยู่นะครับงวดที่11เนี่ย ก็จะประกาศทุกวันศุกร์นะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยการประกันราคาข้าวจะประกาศทุกสัปดาห์แล้วก็จะประกาศประมาณทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็คนที่อยู่ในรอบนั้นเนี่ยก็จะได้รับเงินประมาณวันพุธของสัปดาห์ถัดไปจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอบ11ก็คาดว่าจะประกาศภายในอาจจะเป็นช่วงเย็นนี้นะครับเดี๋ยวถ้าว่ามีการประกาศแล้วก็จะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับ แล้วก็มาตรการอื่นๆนะครับก็อาจจะมีมาเพิ่มเติมโดยเฉพาะในสัปดาห์หน้านะครับวันอังคารก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีนะครับครม.ก็จะพิจารณาของขวัญปีใหม่เพิ่มเติมโดยเฉพาะโครงการที่เข้าครม.ไป1รอบแล้วแต่ยังไม่อนุมัติก็คือเราเที่ยวด้วยกันเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้น การอนุมัติจะออกมาเป็นรายละเอียดอย่างไรบ้างซึ่งเบื้องต้นนะครับข้อมูลก็คือน่าจะมีการอนุมัติ ให้ใช้สิทธิ์ประมาณ2ล้านสิทธิ์นะครับแต่การท่องเที่ยวช่วงไหนยังไม่ทราบรายละเอียดเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จัดทำนอกสถานที่ก็อาจจะไม่มีเขาเรียกว่าเป็นแผนภาพให้ดูนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ